ขอเชิญคุณศาสตรา ศรีปานครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผมศาสตราศรีปานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2จังหวัดสงขลา พรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ในการขึ้นมา อภิปรายในการแสดงจุดยืนของเราในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ดังนั้นเสียง ที่ผมจะส่งไป ให้กับท่านสมาชิก ที่อยู่ที่นี่และข้างนอก ต้องเรียนแบบนี้ครับว่า ไม่ได้มีอคติหรือมีเรื่องใดๆส่วนตัวแต่มันคือความคิดเห็นของคนไทยรักชาติรักแผ่นดิน ที่ เราจะมาบอกว่าวันนี้ อุดมการณ์ ของพรรครวมไทยสร้างชาติ คือความชัดเจนมาตั้งแต่เริ่มต้นว่า เราจะปกป้อง และ ดำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติไทย ดังนั้นเราจึงไม่สนับสนุน พรรคการเมืองใด หรือนักการเมืองคนใดที่มีนโยบาย ในการแก้ไขมาตรา 112 เพราะเราเห็นว่าบ้านเมืองวันนี้เนี่ยก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้ครับ สามารถที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้โดยไม่จำเป็นต้องแก้ไขมาตรานี้เลย ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยครับ และเราไม่จำเป็นต้องมาทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีไทยหรือต้นทุนทางวัฒนธรรมไทย ที่มีมาตั้งแต่ในอดีต ไม่มีความจำเป็นเลยครับ มากกว่านั้นครับพี่น้องประชาชน ตัวผมเอง และเพื่อนสมาชิกก็ทราบดีครับว่าเราเห็นการขับเคลื่อน เดินสายพูดถึงประวัติศาสตร์ซึ่งสร้างบาดแผล ให้กับชาติไทย ทำให้เกิดความสงสัยเช่น เรื่องการแบ่งแยกดินแดนแบ่งแยกแผ่นดิน ผมถามว่าสิ่งเหล่านี้ มันทำให้สังคมไทยเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าครับ ไม่เลยนะครับ ไม่มี มีแต่สร้างความแตกแยก แบ่งแยกคนออกเป็นฝักเป็นฝ่าย ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลย รูปที่มีอยู่ทุกบ้าน บ้านคุณมีไหมฮะ บ้านผมมีฮะ และผมเชื่อว่ารูปที่มีอยู่ทุกบ้านเนี่ย ก็อยู่ในบ้านของใครหลายๆคนข้างนอก โครงการพระราชดำริ ยกตัวอย่างหาดใหญ่บ้านผมเนี่ย คลองรอหนึ่งคลองภูมินาถดำริ โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้เราต้อง ไม่สูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพย์สิน วันนี้ นักเรียนทุน ที่ได้รับ คนยากจน วันนี้เขายังซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสถาบัน เพราะฉะนั้นอย่าเหยียบย่ำหัวใจ คนไทยไปมากกว่านี้เลยฮะ ขอได้ไหมครับ ไม่แก้112เนี่ย ขอได้ไหมฮะ เรื่องนี้ ไปแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนยังมีเรื่องอีก 108,900 ที่ เราสามารถที่จะเสนอ แก้ไขกฎหมาย ให้กับพี่น้องประชาชนได้ ในการแก้ไขมาตรา112เนี่ย มีแต่สร้างความแตกแยก ผมไปฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนบ้านผมนะครับ คุณบอกว่า14ล้านเสียงพร้อมจะลงถนน อีก20กว่าล้านเสียงที่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ผมบอกเลยว่าก็พร้อมยอมตายถวายชีวิต เพื่อสถาบัน เพราะฉะนั้น ผมบอกและเรียนตามตรงว่าการแก้ไขมาตรา112เนี่ย จะสร้าง แต่รอยร้าวรอยแตกแยกให้กับประเทศไทย คนลงถนน บ้านเมืองจะอยู่ยังไงครับ มีแต่พังพินาศ ชัยชนะบนซากปลักหักพังเนี่ย ชอบกันเหรอครับ ผมว่ามันไม่มีประโยชน์อันใด ถึง คุณจะบอกว่า151เสียง ที่คุณได้มาหรือแม้แต่ ทั้งรัฐสภา750เนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ ในการทำลายสิ่งที่บรรพบุรุษ เขาสร้างกันมาตั้งแต่ต้น ไม่มีครับ นี่คือประเด็น ที่ พี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านนอก เขาคิด เพราะฉะนั้น ต้องฟังด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยเสียงส่วนใหญ่ ก็ต้องฟัง เพราะมันจะเกิดความแตกแยก และผมคิดว่ามาตรา112เนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้การแก้ไขมันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ย ทุกคนเป็นเทวดาเหมือนที่ท่านขอไปที่เอ่ยนามครับท่านชาดาได้อภิปรายไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่คุณพิธา จะได้เป็นนายกหรือไม่ ในวันนี้ อย่ามาโทษใครทั้งสิ้นครับ อย่ามาโทษสส อย่ามาโทษกกต.ศาล รัฐธรรมนูญ แต่ผมว่าเป็นที่ตัวคุณเองที่ต้อง ตอบคำถาม สังคมให้ได้ว่า วันนี้เนี่ยกฎหมายเขาชัดเจนว่า จะเป็นนายก จะเป็นสสเนี่ยเขาห้ามถือหุ้นสื่อ กฎหมายเขาเขียนไว้แล้ว ตั้งแต่ก่อนพรรคอนาคตใหม่เนี่ยจะตั้งขึ้นมาอีก แล้วพอเขาบอกว่าให้ถอนก็ถอนได้ถ้าทำไมไม่เอาออกตั้งแต่แรกครับ จะได้ไม่ต้องมีการอภิปราย จะได้ เลือกนายกคนที่30กันไปเลย ไม่ต้องโทษใครทั้งสิ้นนะ แล้ววันนี้คุณก็ต้องตอบสังคมให้ได้เช่นกันนะครับ เพราะวันหนึ่งคุณบอกว่า เรื่องม.112 เนี่ย คุณจะแก้ไข อีกวันหนึ่งคุณบอกว่าคุณจะยกเลิก บางวันคุณขึ้นเวทีติดสติกเกอร์ บอกว่า แก้ไขแล้วเดี๋ยวค่อยไปยกเลิก แล้วจะให้ พวกเราเนี่ย คิดยังไงฮะ นักการเมืองที่ปากอย่างใจอย่างเนี่ย ถามว่าพี่น้องประชาชนจะเชื่อได้หรือเปล่าครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องตอบ และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ติดตามอยู่นะครับ โดยเฉพาะร่างเสนอ กฎหมายมาตรา112ร่างมาจนไม่เหลือความคุ้มครองใดๆเลย และไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา6ที่บัญญัติว่า องค์พระมหากษัตริย์ให้ทรงดำรงอยู่ในฐานะ อันเป็นที่สักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผมเกิดมา40ปีเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกับคุณพิธานี่แหละครับ40ปีผมไม่เห็นเคยโดนฟ้องมาตรา112เลย ไม่เคยฮะ กฎหมายก็อยู่ในส่วนของกฎหมายไม่มีนิติสงครามครับมีแต่นิติรัฐ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ พรรคก้าวไกล มีการยื่น เสนอ มีนโยบาย ที่จะแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งขัดกับ อุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเราเห็นว่าการแก้มาตรา 112 มีแต่การสร้างความเกลียดชังและแตกแยกของคนในสังคมไทย และกระทบต่อความรู้สึกของคนไทย ในจังหวะที่ประเทศชาติต้องการความรักความสามัคคีซึ่งไม่มี ประโยชน์ใดๆดังนั้นพรรครวมไทยสร้างชาติ ตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยผู้ที่รักและเทิดทูนสถาบัน จึงไม่ขอโหวตสนับสนุน นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอบพระคุณครับ